เหรียญรอเจ็ด ที่ระลึกราษฎรได้รับรัฐธรรมนูญ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองสี่เจ็ดห้า ลักษณะเหรียญเป็นรูปหยดน้ำ เป็นเนื้อเงินหายากค่ะ ด้านหน้าเหรียญรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ประทับบัลลังก์เต็มองค์ พระราชทานรัฐธรรมนูญ ด้านหลังเหรียญ รูปอุณาโลมบนสมอเรือและคันไถ มีรวงข้าวล้อมรอบ